ดีใจจนแทบช็อก อาจารย์ดังทักเตือนดวงพุ่งแรงสุดๆ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้กำลังจะได้สัมผัสกับปาฏิหาริย์แห่งโชคลาภบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมาตลอดกำลังแผ่ผลอย่างแรงกล้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทวดาผู้คุ้มครองต่างช่วยเปิดเส้นทางชีวิตให้เต็มไปด้วยความสุขความเจริญและเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องดวงของท่านในเวลานี้พุ่งแรงที่สุดในรอบหลายปีจนทำให้หลายคนต้องตะลึงและอิจฉา เกณฑ์แห่งโชคลาภใหญ่กำลังเคลื่อนเข้ามาท่านมีโอกาสสูงที่จะได้รับรางวัลใหญ่เงินก้อนมหาศาลที่เปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกรางวัลสูงสุดถึง สิบสอง ล้านบาทความเป็นไปได้นี้ไม่ได้เป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆแต่เป็นสิ่งที่มีพลังบุญเก่า และแรงอธิษฐานหนุนส่งให้เกิดขึ้นจริงลาภก้อนใหญ่นี้กำลังเดินทางเข้ามาอย่างเงียบๆแต่มั่นคงเพื่อมอบให้กับชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะ
ลองนึกภาพวันที่ตัวเลขตรงกับรางวัลใหญ่เสียงประกาศชัดเจนดังก้องหัวใจเต้นแรงมือสั่นน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปริ่มความสุขท่วมท้นจนแทบหยุดหายใจดีใจจนแทบช็อกเพราะสิ่งที่เคยขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เคยอธิษฐานในยามลำบากวันนี้ได้กลายเป็นจริงต่อหน้าต่อตานี่คือปาฏิหาริย์แห่งบุญเก่าที่ส่งผลอย่างชัดเจน ไม่เพียงแต่เรื่องโชคลาภทางการเงินเท่านั้นดวงของท่านยังเปล่งประกายไปถึงการงานที่กำลังเจริญก้าวหน้าอุปสรรคที่เคยมีจะค่อยๆสลายหายไปได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเพื่อนร่วมงานยื่นมือช่วยเหลือโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนท่านรู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นเกินคาดราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยจัดวางเส้นทางให้ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างน่าประหลาดใจรายได้เสริมจะเพิ่มขึ้นการลงทุนที่เคยลังเลจะเริ่มเห็นผลกำไรอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เคยคิดว่าเล็กน้อยจะกลายเป็นขุมทรัพย์มหาศาลและยังมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคหรือลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว ในด้านความรักคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนถูกชะตาอย่างกระทันหันการพบเจอครั้งนี้จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นพรหมลิขิตที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ขีดเขียนไว้ส่วนคนที่มีคู่แล้วความรักจะมั่นคงแน่นแฟ้นขึ้นได้รับการดูแลเอาใจใส่และมีโอกาสได้รับสิ่งล้ำค่าจากคนรักที่ทำให้หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สุขภาพของท่านก็ได้รับอิทธิพลจากพลังบวกโรคภัยที่เคยรบกวนจะค่อยๆคลี่คลายความแข็งแรงกลับมาจิตใจสงบและเบิกบานมากขึ้น หากเคยเจ็บป่วยก็จะมีโอกาสฟื้นตัวเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์ควรทำในช่วงนี้คือการสานต่อบุญเก่าทำบุญถวายทานรักษาศีลภาวนาสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ตนศรัทธายิ่งทำบุญมากเท่าใดโชคลาภและความสุขก็จะยิ่งมั่นคงมากขึ้นการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้การสนับสนุนเด็กกำพร้าหรือแม้แต่การให้อาหารสัตว์จรจัดล้วนเป็นการเสริมบารมี ที่ช่วยเปิดทางโชคลาภให้ ไหลมาไม่ขาดสาย ดวงในเวลานี้พุ่งแรงอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ควรตระหนักคือการอย่าประมาทอย่าใช้โชคลาภอย่างฟุ่มเฟือยแต่ควรเก็บออมและใช้เพื่อสร้างบุญกุศลต่อยอดสิ่งเหล่านี้จะเป็นสะพานบุญที่ทำให้โชคดีคงอยู่กับท่านไปอีกยาวนาน ทุกย่างก้าวของท่านในห้วงเวลานี้จึงเต็มไปด้วยแสงแห่งบุญและพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกความฝันที่เคยตั้งไว้กำลังจะกลายเป็นจริงทุกความหวังที่เคยเฝ้ารอกำลังจะสำเร็จและทุกคำอธิษฐานที่เคยกล่าวไว้กำลังจะได้รับการตอบสนอง ดวงการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่พลังความเป็นผู้นำฉายชัด งานที่ต้องอาศัยการตัดสินใจรวดเร็วและการรับผิดชอบสูงจะไหลมาหาคุณอย่างต่อเนื่องช่วงต้นเดือนบรรยากาศงานคึกคักเป็นพิเศษมีเรื่องให้แก้ไขเฉพาะหน้าแต่ทุกอย่างแก้ได้ด้วยสติและการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาผู้ใหญ่ยังจับตาดูผลงานของคุณเป็นพิเศษหากคุณแสดงให้เห็นว่าเข้าใจเป้าหมายใหญ่ของทีมและยอมยืดหยุ่นกับรายละเอียดเล็กน้อยความไว้วางใจจะเพิ่มขึ้นและเปิดทางให้คุณได้ถือโครงการสำคัญมากขึ้น ในที่ทำงานที่มีการปรับโครงสร้างหรือโยกย้ายตำแหน่งช่วงนี้คุณมีโอกาสโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยความสามารถในการประสานคนหลากหลายฝั่งให้เดินไปทิศเดียวกัน งานที่เกี่ยวกับการนำเสนอการขายการบริหารโครงการการตลาดงานอีเวนต์งานครีเอทีฟและงานที่ต้องขึ้นเวทีหรือเจรจาต่อรองโดยตรงส่งสัญญาณดีเป็นพิเศษหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างพื้นที่หรือต่างประเทศจะมีการติดต่อใหม่เข้ามาที่ต้องตอบกลับเร็วความเร็วผสานความชัดเจนคือกุญแจสำคัญเดือนนี้เหมาะกับการรวบรวมผลงานเด่นเพื่อใช้เสนอตัวในโอกาส ถัดไปเช่นโปรไฟล์ portfolio หรือกรณีศึกษาที่ชี้ให้เห็นผลลัพธ์จริงอย่าปล่อยให้ความสำเร็จที่ทำไว้เงียบหายไปจัดระเบียบให้พร้อมใช้งานทันทีที่มีโอกาส กลางเดือนเป็นจังหวะของการเจรจาให้ความสำคัญกับการตั้งกรอบข้อตกลงที่ชัดเจนก่อนลงมือทำอย่ารีบรับปากทุกอย่างเพราะเกรงใจค่อยๆระบุขอบเขตงานทรัพยากรและผลลัพธ์ที่วัดได้เมื่อขอบเขตใส่ใจครบถ้วนความเสี่ยงที่จะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนจะลดลงมากคุณจะพบว่าคนที่เคยลังเลเริ่มกลับมาคุยงานด้วยและมีแนวโน้มที่ข้อเสนอที่เคยนิ่งเงียบจะขยับตัวหากคุณทำงานฟรีแลนซ์หรือมีงานเสริมกลางเดือนนี้เหมาะสำหรับการทบทวนเรทราคาและรูปแบบแพ็กเกจงานให้เหมาะกับคุณค่าในปัจจุบันของคุณมากขึ้น การยกตัวอย่างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากงานเก่าๆจะช่วยให้ปิดดีลได้เร็ว ในทีมทำงานบรรยากาศอาจมีความต่างความคิดแต่เป็นต่างกันอย่างสร้างสรรค์หากคุณเป็นหัวหน้าทีมให้เปิดพื้นที่ให้สมาชิกกล้าเสนอแนวทางใหม่ๆแต่กำหนดเส้นเวลาที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้งานยืดเยื้อการประชุมสั้นแบบเน้นการตัดสินใจจะช่วยประหยัดเวลาและพลังงานงานที่ต้องพึ่งข้อมูลและตัวเลขยังต้องตรวจสอบซ้ำเพื่อกันพลาดโดยเฉพาะเมื่อมีหลายฝ่ายเกี่ยวข้องการจัด ลำดับความสำคัญแต่ละวันจะทำให้คุณไม่เหนื่อยเกินความจำเป็นและยังรักษาคุณภาพงานได้ครบถ้วน ปลายเดือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลลัพธ์และสรุปผลงานสิ่งที่คุณดันมาตลอดเริ่มเผยภาพชัดขึ้นเหมาะกับการส่งงานชิ้นใหญ่การรีวิวผลงานกับผู้ใหญ่หรือการประกาศความคืบหน้าให้ทีมและคู่ค้าหากคุณต้องขึ้นเวทีพรีเซนต์หรือสาธิตผลงานให้ซ้อมเรื่องเวลาและจุดเด่นให้เข้าเป้าเพราะคู่สนทนาจะสนใจสาระที่กระชับและตัวอย่างจริงมากกว่าคำอธิบายยืดยาวปลายเดือนยังเป็นช่วงที่ชื่อเสียงวิชาชีพขยับขึ้นหากตั้งใจสร้างตัวตนด้านอาชีพในโลกออนไลน์ควรวางตารางสื่อสารให้สม่ำเสมอและเน้นสิ่งที่คุณชำนาญจริง ด้านการเงินในเดือนกันยายนภาพรวมเริ่มมั่นคงขึ้นกว่าช่วงก่อนมีรายได้จากงานหลักที่คาดหวังทยอยเข้ามาและมีแนวโน้มได้ส่วนแบ่งหรือคอมมิชชั่นจากความสำเร็จของทีมหากคุณทำงานโครงการจะมีงวดจ่ายที่พอช่วยผ่อนคลายความตึงมือช่วงต้นเดือนยังมีค่าใช้จ่ายเพื่อการทำงานและการลงทุนในเครื่องมือความรู้หรือซอฟต์แวร์ ที่จำเป็นซึ่งแม้จะทำให้เงินไหลออกบ้างแต่ถือเป็น ค่าใช้จ่ายที่ช่วยเพิ่มศักยภาพระยะยาวควรตรวจสอบใบแจ้งหนี้และเงื่อนไขการจ่ายเงินให้รอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดการเลื่อนจ่ายโดยไม่จำเป็น กลางเดือนการหมุนเวียนเงินสดคล่องตัวขึ้นจากการปิดดีลและการสะสมผลลัพธ์มีโอกาสได้เงินที่ค้างรับหรือเงินพิเศษจากงานชิ้นย่อยที่คุณทำไว้ก่อนหน้าหากมีแผนปรับราคาค่าบริการหรือเจรจาค่าแรงเพิ่มเติมจังหวะนี้เหมาะต่อการคุยด้วยข้อมูลที่ชัดเจนเช่นชั่วโมงทำงานจริงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นและคุณค่าที่ลูกค้าหรือองค์กรได้รับขณะเดียวกันการใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์และการเดินทางอาจเพิ่มขึ้นควรวางงบไว้ล่วงหน้าและกันเงินสำหรับเรื่องกระทันหันเช่นซ่อมอุปกรณ์หรือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเล็กน้อย ปลายเดือนมีสัญญาณของรายรับใหม่จากการขยายเครือข่ายหรือการบอกต่อคุณอาจได้รับข้อเสนอร่วมงานที่ยืดหยุ่นและช่วยเปิดช่องรายได้ระยะต่อไปหากทำธุรกิจส่วนตัวสามารถทบทวนกำไรขั้นต้นและต้นทุนผันแปรเพื่อปรับจูนให้กำไรมากขึ้นการต่อรองเงื่อนไขกับซัพพลายเออร์หรือลูกค้าประจำช่วงนี้มีโอกาสสำเร็จสูงแต่ควรยังคงความยุติธรรมต่อทุกฝ่ายเพื่อให้ความ สัมพันธ์ยั่งยืนระวังการใช้เงินตามอารมณ์กับสิ่งฟุ่มเฟือย ที่ไม่ได้ช่วยต่อยอดงานเพราะอาจทำให้เงินสำรองบางลงเกินจำเป็น ด้านโชคลาภเงินแบบไม่คาดคิดมีมาแบบพอชื่นใจมากจากผู้ใหญ่ที่เมตตาหรือจากการเดินทางติดต่องานที่เกี่ยวกับงานชุมชนงานเพื่อสังคมหรือการช่วยเหลือคนอื่นกลับช่วยเปิดทางให้คุณพบโอกาสการเงินใหม่ๆอย่างไรก็ตามยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงแบบทุ่มหมดหน้าตักถ้าจะลองเสี่ยงเล็กน้อยควรใช้เงินเย็นที่ไม่กระทบการดำเนินชีวิตและไม่ฝากความหวังไว้กับผลลัพธ์นั้น คำแนะนำเชิงปฏิบัติด้านการเงินในเดือนนี้คือจัดระบบรับจ่ายให้ชัดเจนแยกบัญชีงานกับบัญชีใช้ส่วนตัวตั้งเงินสำรองฉุกเฉินขั้นต่ำไว้และห้ามแต่เวลามีรายได้ก้อนเข้ามาให้แบ่งส่วนลงทุนความรู้และพัฒนาทักษะอย่างสม่ำเสมอเพราะทักษะที่เฉพาะตัวของคุณคือเครื่องจักรทำเงินที่คุ้มค่าที่สุดการบันทึกตัวเลขทุกสัปดาห์จะช่วยให้คุณเห็นภาพจริงของกระแส เงินไม่หลงเชื่อความรู้สึกและกล้าตัดสินใจได้ถูกต้องเมื่อมีโอกาสเข้ามา ความเสี่ยงที่ต้องระวังในเดือนนี้คือเอกสารสัญญาที่กำหนดเงื่อนไขไม่ครบถ้วนการโอนเงินผิดบัญชีการลงชื่อรับภาระที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบและการให้ยืมเงินเพราะเกรงใจหลักคิดที่ช่วยป้องกันปัญหาคือไม่ทำอะไรด้วยความรีบโดยไม่อ่านละเอียดไม่ให้สัญญาปากเปล่าและไม่ใช้เงินในอนาคตมาปัจจุบันเกินไปหากต้องตัดสินใจเรื่องการเงินใหญ่ๆขอเวลาตรวจสอบอีกหนึ่งรอบและปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ โดยสรุปงานของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนคือช่วงเวลาของการขึ้นเวทีและส่องสว่างด้วยผลงานจริงคุณมีพลังในการนำพาทีมและสร้างความชัดเจนให้โปรเจกต์เดินหน้าอย่างเป็นระบบสื่อสารให้กระชับตัดสินใจตามข้อมูลส่วนการเงินเริ่มมั่นคงขึ้นมีรายได้ที่ต่อเนื่อง และช่องทางใหม่ๆควบคู่กับวินัยด้านค่าใช้จ่ายหากรักษาความสมดุลระหว่างความกล้าและความรอบคอบความสำเร็จที่คุณตั้งใจจะค่อยๆปรากฏชัดและวางรากฐานให้เดือนต่อไปไหลลื่นกว่าเดิม พลังแห่งความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่หัวใจกลับมามีแสงอุ่นมั่นคงความต้องการความชัดเจนเพิ่มขึ้นคุณอยากรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกอย่างไรและความสัมพันธ์กำลังเดินไปทิศทางไหนเดือนนี้จึงเด่นเรื่องการสื่อสารด้วยความจริงใจและการวางขอบเขตที่อ่อนโยนแต่มั่นคงต้นเดือนบรรยากาศรักอบอุ่นขึ้นจากการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆการทักทายแรกของวันหรือข้อความให้กำลังใจหลังเลิกงานช่วยเติมเชื้อไฟความผูกพันได้อย่างดี หากคุณมีคู่ครองอยู่แล้วจังหวะนี้เหมาะแก่การคุยเรื่องแผนระยะยาวการตกลงเรื่องบ้านการจัดการเงินร่วมกันหรือการแบ่งหน้าที่ภายในครอบครัวให้ชัดเจนขึ้น เมื่อหน้าที่ชัดเจนความคาดหวังจะผ่อนเบาและความรู้สึกเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก กลางเดือนความรักทดสอบด้วยเรื่องเวลาและการให้พื้นที่ส่วนตัวต่างคนต่างมีภารกิจบางคู่มีงานเร่งหรือตารางเดินทางที่ไม่ตรงกันสิ่งที่ช่วยประคับประคองคือความสม่ำเสมอในการติดต่อสั้นๆแต่สื่อใจอย่างตรงไปตรงมาคุณอาจพบว่าการขอโทษอย่างจริงใจหรือการยอมถอยคนละครึ่งก้าวทำให้โจทย์ที่ดูใหญ่กลับเล็กลงอย่างน่าแปลกใจ ช่วงนี้ยังดีต่อการทำกิจกรรมร่วมกันที่ช่วยขยับร่างกายและหัวใจเช่นไปเดินเล่นตอนเย็นทำอาหารง่ายๆด้วยกันหรือจัดมุมบ้านใหม่ให้มีความเป็นของเรามากขึ้นถ้าความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นให้ค่อยๆเปิดเผยตัวตนทีละชั้นเน้นฟังมากกว่าพูด และให้ความสำคัญกับการทำตามที่พูดไว้เพื่อสร้างความเชื่อใจระยะยาว
ปลายเดือนพลังรักกลับมาดุดันและเร่าร้อนขึ้นความกล้าจะแสดงตัวคุณมีแรงผลักดันอยากพาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นบางคู่พูดถึงอนาคตอย่างจริงจังมากขึ้นส่วนคู่ที่เคยห่างเหินมีสัญญาณคืนดีเมื่อยอมรับความจริงที่ค้างคาและหาวิธีอยู่ร่วมกันแบบที่ตัวตนทั้งสองฝ่ายหายใจได้สะดวกขึ้นเดือนนี้ยังชัดเรื่องความรักแบบเติบโตไปพร้อมกับความรับผิดชอบคุณจะเห็นว่าเวลารักใครแล้วอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และการพัฒนาตนเองนี่เองที่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ความรักมั่นคง
สำหรับคนโสดเสน่ห์เฉพาะตัวของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษคุณดึงดูดคนที่ชื่นชมความจริงใจกล้าตัดสินใจและมีเป้าหมายชีวิตชัดเจนจุดน่าสนใจคือการพบเจอผ่านงานหรือชุมชนที่คุณเข้าร่วมด้วยใจเช่นกิจกรรมเพื่อสังคมชุมชนนักเรียนรู้หรือเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับงานอดิเรกมีโอกาสเจอคนที่ถูกคอคุยกันยาวไม่รู้เบื่อแม้จะมีคนเข้ามาหลายทางแต่ดาวบอกว่าคนที่ให้ความมั่นคงทางอารมณ์และสื่อสารตรงประเด็นจะอยู่ได้นานกว่าระวังเพียงความสัมพันธ์ที่เริ่มจากแรงดึงดูดฉับพลันแต่ไร้วิสัยทัศน์ร่วมเมื่อตื่นเต้นผ่านไปอาจเหลือความว่างเปล่า คำแนะนำคือดูการกระทำซ้ำๆมากกว่าคำพูดสวยงามและให้เวลาเป็นเครื่องกรองโดยไม่ต้องรีบให้สถานะหากใจยังไม่ชัด คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะไกลหรือเวลาสวนกันควรวางพิธีการสื่อสารใหม่ ที่ช่วยให้ใกล้กันแม้ไกลตาเช่นวิดีโอคอลสั้นๆในช่วงเวลาเดิมของแต่ละวันหรือสรุปไฮไลท์วันละเรื่องสิ่งเล็กๆที่สม่ำเสมอนี้ช่วยสร้างความไว้วางใจและลดความหวั่นไหวจากข่าวสารในโลกออนไลน์ระยะนี้ควรหลีกเลี่ยงการทดสอบกันด้วยความเงียบหรือเล่นเกมทางอารมณ์เพราะจะทำให้สิ่งที่กำลังดีสะดุดอย่างไม่จำเป็นหากมีปมเรื่องอดีตหรือความหึงหวงให้หยิบมาคุยด้วยสติเน้นความรู้สึกของตัวเองและเป้าหมายร่วมไม่ชี้นิ้วกล่าวโทษ แล้วจะพบทางออกที่ดีกว่าการเก็บไว้ในใจ ประเด็นครอบครัวและคนรอบตัวส่งผลต่อความรักพอสมควรเดือนนี้คำแนะนำจากผู้ใหญ่บางเรื่องมีคุณค่าแต่ต้องแยกให้ออกระหว่างความหวังดีกับการควบคุมหากคุณรู้สึกว่าขอบเขตถูกล้ำให้พูดด้วยความเคารพแต่ชัดเจนอย่าปล่อยให้ความอึดอัดสะสมจนระเบิดการชวนคนรักไปพบครอบครัวในบรรยากาศผ่อนคลายก็ช่วยให้ทุกฝ่ายเข้าใจกันง่ายขึ้นด้านการเงินกับความรักควรคุยเปิดหน้าไพ่เช่นค่าใช้จ่ายส่วนรวมหรือเป้าหมายเงินออมร่วมเพราะเรื่องเงินใส่ใจตั้งแต่ต้นจะป้องกันความขุ่นใจระยะยาว
ด้านสุขภาพเดือนกันยายนให้สัญญาณดีขึ้นทั้งกำลังกายและกำลังใจแต่ขอให้ใส่ใจระบบหัวใจและการไหลเวียนเลือดความล้าแบบสะสมจากการทำงานหนักอาจทำให้หัวใจเต้นเร็วเหนื่อยง่าย โดยไม่รู้ตัวการจัดเวลาพักหายใจลึกๆระหว่างวันและการเดินยืดเส้นสั้นๆจะช่วยให้ระบบประสาทสงบลงอย่างชัดเจนกล้ามเนื้อแผ่นหลังคอบ่าไหล่เป็นจุดที่ควรดูแลเป็นพิเศษจากการนั่งทำงานหรือก้มจอเป็นเวลานานการยืดเหยียดทุกเช้า และก่อนนอนรวมถึงปรับเก้าอี้และระดับหน้าจอให้เหมาะสมนำมาซึ่งความสบายตัวที่เห็นผลทันทีสุขภาพสายตาต้องระวังอาการล้า แนะนำกฎ ยี่สิบ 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 มองไกลทุก ยี่สิบ นาที ประมาณ ยี่สิบ วินาที เพื่อคลายความเกร็งของกล้ามเนื้อตา และลดอาการปวดศีรษะปลายวัน ระบบย่อยอาหารและสมดุลน้ำตาลควรได้รับความสำคัญอาจมีช่วงอยากขนมหวานหรือเครื่องดื่มหวานเพื่อปลอบใจจากความเครียดให้หาทางเลือกที่เบาสบายกว่าเช่นผลไม้รสหวานน้อยหรือโยเกิร์ตธรรมชาติเพิ่มโปรตีนคุณภาพดีและไฟเบอร์ในแต่ละมื้อช่วยให้อิ่มนานและน้ำตาลในเลือดนิ่งขึ้นดื่มน้ำให้พอเพียงโดยเฉพาะวันที่ใช้เสียงหรือพบปะผู้คนมากเพราะร่างกายจะสูญเสียน้ำเร็วกว่าปกติเกลือ และคาเฟอีนไม่ต้องงดแต่ควบคุมปริมาณเพื่อไม่ให้ใจสั่นและบวมน้ำโดยไม่จำเป็น หากมีอาการกรดไหลย้อนจากการกินดึกควรขยับเวลาอาหารเย็นให้เร็วขึ้นและเว้นช่วงก่อนเข้านอนเพื่อให้กระเพาะได้พัก การนอนหลับเป็นกุญแจสำคัญเดือนนี้คุณจะเห็นว่าคืนไหนนอนได้เต็มอิ่มสมาธิความจำและอารมณ์จะนิ่งขึ้นอย่างมากวางพิธีการก่อนนอนที่เรียบง่ายเช่นอาบน้ำอุ่นปิดหน้าจอเร็วขึ้นอ่านหนังสือเบาๆหรือฝึกหายใจยาวช้าแล้วนอนในเวลาใกล้เคียงเดิมทุกคืนเมื่อร่างกายจับจังหวะได้ระบบฮอร์โมนจะทำงานฉลาดขึ้นส่งผลให้ผิวพรรณระบบภูมิคุ้มกันและอารมณ์สดใสดีตามไปด้วยกลางเดือนลองเพิ่มกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อรับแสงแดดอ่อนในตอนเช้าหรือสายเล็กน้อยจะช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพและลดอาการอ่อนล้าเรื้อรัง ช่วงปลายเดือนเหมาะกับการเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายที่ผสมระหว่างแรงต้านและคาร์ดิโอเบาๆสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งเน้นต่อเนื่องไม่ต้องโหด และเพิ่มการเดินให้ถึงเป้าหมายก้าวต่อวันตามสภาพร่างกาย
สุขภาพอารมณ์เป็นจุดที่ราศีสิงห์ยิ่งดูแลยิ่งเปล่งประกายคุณมีพลังภายในสูงแต่บางครั้งความคาดหวังต่อตัวเองมากเกินไปทำให้เครียดโดยไม่รู้ตัว สังเกตสัญญาณเหนื่อยอารมณ์เช่นหงุดหงิดง่ายใจเต้นเร็วปวดหัวตื้อๆแล้วอนุญาตให้ตัวเองพักอย่างรู้สึกผิดน้อยลงการเขียนบันทึกขอบคุณสามเรื่องต่อวันหรือสวดมนต์ภาวนาสั้นๆก่อนนอนช่วยปรับโทนใจให้กลับมานุ่มนวลและมั่นคงหากเจอสถานการณ์กดดันให้ใช้กฎเก้าสิบวินาทีหยุดหายใจลึกๆแล้วค่อยตอบสนองจะลดการตัดสินใจแบบใช้อารมณ์และรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบตัวได้ดีขึ้น ผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดันไขมันหรือระดับน้ำตาลในเลือดควรติดตามอย่างสม่ำเสมอและอย่าขาดยาตามแพทย์สั่งหากมีอาการผิดปกติที่ไม่คุ้นเคยเช่นแน่นหน้าอกเวียนศีรษะบ่อยอ่อนแรงครึ่งซีกหรืออาการใดที่กังวลใจให้รีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทันทีการตรวจเช็คร่างกายประจำปีหรือการตรวจเฉพาะทางที่ค้างไว้มานานควรนัดหมายในช่วงปลายเดือนซึ่งตาราง เริ่มนิ่งขึ้นการดูแลเชิงรุกวันนี้คือการป้องกันปัญหาใหญ่ในวันหน้า โดยสรุปความรักของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนคือการเติบโตผ่านความจริงใจและขอบเขตที่ชัดเจนคนมีคู่มีจังหวะวางรากฐานร่วมส่วนคนโสดมีโอกาสเจอคนที่คุยแล้วใจสบายและเห็นอนาคตร่วมกันสุขภาพกายใจโดยรวมดีขึ้นเมื่อคุณจัดสมดุลงานพักผ่อนโภชนาการและการเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอหากยืนบนหลักความพอดีฟังร่างกายและสื่อสารจากใจความรักจะอุ่นขึ้นสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นและทุกวันจะรู้สึกว่าชีวิตเดินหน้าอย่างสง่างามในแบบของคุณ เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือการปลุกพลังแสงภายในให้กลับมาอบอุ่นและมั่นคงแล้วค่อยส่งต่อพลังนี้สู่การงานการเงินความรักและสุขภาพอย่างสมดุลเดือนนี้พลังของคุณโดดเด่นเมื่อเริ่มต้นจากความตั้งใจที่ชัดเจนในทุกเช้าให้ตื่นขึ้นมาด้วยลมหายใจลึกยาวช้าและตั้งคำอธิษฐานเรียบง่ายขอให้วันนี้เป็นวันที่ทำประโยชน์ต่อผู้อื่นและขอให้คำพูดของฉันพาให้ทุกอย่างราบรื่นจากนั้นจึงล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดและแตะหน้าผากเบาๆเหมือนมอบแสงให้ตัวเองถือเป็นสัญญาณเริ่มพิธีเล็กๆแห่งความสำเร็จในแต่ละวัน
การจัดบ้านและพื้นที่ทำงานเป็นเหมือนการเรียงพลังให้ไหลลื่นคนลัคนาสิงห์สัมพันธ์กับแสงและความโปร่ง จึงควรเปิดหน้าต่างรับอากาศใหม่ทุกเช้าเก็บเตียงให้ตึงเรียบจัดโต๊ะให้เหลือพื้นที่ว่างตรงกลางไว้สำหรับงานสำคัญหากมีแจกันเล็ก หรือถ้วยแก้วใส่น้ำสะอาดวางมุมซ้ายของโต๊ะทำงานจะช่วยเรียกพลังแห่งการไหลเวียนการเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะหรือผ้ารองแก้วเป็นโทนเหลืองทองส้มอำพันหรือครีมอ่อนในช่วงต้นเดือนจะช่วยกระตุ้นโอกาสใหม่ ส่วนกลางเดือนไปจนปลายเดือนใช้ม่วงอมครามหรือแดงไวน์เพื่อเสริมอำนาจคำพูดและการเจรจา ถ้ามีโคมไฟตั้งโต๊ะปรับให้แสงนุ่มไม่จ้าจนเกินไปเพราะหัวใจของราศีสิงห์จะเปล่งประกายที่สุดเมื่ออยู่ในแสงที่อุ่นและพอดี การสื่อสารคือสะพานไปสู่งานและโชคเดือนนี้ก่อนนัดหมายสำคัญให้ฝึกพูดข้อความหลักสามประโยคในใจให้คล่องฟังน้ำเสียงของตัวเองให้มั่นใจแต่ไม่แข็งกระด้างเมื่อเดินเข้าไปในห้องประชุมให้ยิ้มจากดวงตาและเริ่มต้นด้วยคำขอบคุณสั้นๆต่อผู้ร่วมงานหรือคู่ค้าพลังของคำขอบคุณจะเปิดประตูที่ปิดแน่นมานานได้ง่ายกว่าการกดดันตรงๆหากต้องเขียนข้อความทางการให้เว้นวรรคอย่างเป็นระเบียบอ่านทวนอีกครั้งแล้วค่อยส่งการทำสิ่งเล็กๆให้เรียบร้อยจะกลายเป็นคาถาเรียกความเชื่อใจซึ่งเป็นทรัพย์ล้ำค่าของเดือนนี้ด้านการเงินให้วางพิธีรับเงินด้วยใจนิ่งทุกครั้งที่ได้เงินเข้ามาไม่ว่าจำนวนเท่าไรให้ถือเงินไว้ที่กลางอกสักครู่แล้วกล่าวในใจว่า ฉันจะใช้เงินนี้ต่อยอดประโยชน์ให้มากที่สุดจากนั้นจึงแยกส่วนเพื่อเก็บออมและลงทุนในความรู้การให้ค่ากับความรู้และทักษะของตัวเองคือการลงทุนที่เหมาะที่สุดในเดือนนี้หากมีค่าใช้จ่ายจำเป็นให้ชำระตรงเวลาเพื่อรักษากระแสบุญทางการเงินไม่ให้สะดุด และหากมีหนี้เก่าควรเจรจาด้วยถ้อยคำสุภาพชัดเจนเพราะพลังคำพูดของคุณกำลังทำงานแทนดอกไม้ในสวนใจอยู่แล้ว
การทำบุญเสริมดวงควรเน้นเรื่องแสงน้ำและการเกื้อกูลคนลัคนาสิงห์ทำบุญกับโรงพยาบาลโรงเรียนหรือทุนการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนจะส่งผลดีมากการถวายเทียนหรือหลอดไฟเพื่อช่วยให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานสาธารณะมีแสงสว่างก็เป็นกุศลที่สอดคล้องกับธรรมชาติของคุณการร่วมบริจาคน้ำดื่มสะอาดหรืออุปกรณ์กรองน้ำให้ชุมชนหรือวัดจะช่วยเปิดทางไหลของโชคลาภในระยะถัดไปหากมีเวลาให้ปลูกต้นไม้ที่มีดอกสีเหลืองทองหรือส้มอ่อนหน้าบ้านหรือระเบียงเล็กๆเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญงอม เมื่อดอกบานให้กล่าวคำขอบคุณต่อผืนดินและแสงแดดถือเป็นพิธีเรียกใจให้อ่อนโยนและหนักแน่นไปพร้อมกัน การเสริมเสน่ห์และความรักควรเริ่มจากการดูแลตัวเองอย่างซื่อสัตย์เดือนนี้ให้เลือกกลิ่นหอมอุ่นสะอาดติดตัวระหว่างวันและเปลี่ยนโทนเครื่องแต่งกายตามวาระงานที่ต้องใช้การเจรจาหรือ present เหมาะกับโทนเหลืองอำพันหรือครีมในชิ้นหลัก ส่วนงานที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาดใช้แดงไวน์หรือม่วงเข้มในชิ้นเล็กเช่นผ้าพันคอเนคไท หรือกำไลการทำผมให้เรียบร้อยและดวงตาที่ชัดเจนจะส่งสัญญาณถึงความตั้งใจจริงคนรักหรือคนคุยจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคงทำให้ความสัมพันธ์เดินหน้าอย่างอบอุ่น หากมีเรื่องค้างคาให้เลือกเวลาช่วงค่ำหลังอาหารเบาๆแล้วค่อยสนทนาแบบเปิดใจเลี่ยงการถกเถียงขณะหิวหรือเหนื่อยเพราะจะทำให้คำพูดแข็งกว่าที่ใจคิด สุขภาพกายใจคือรากฐานของบุญเดือนนี้ให้ตั้งวินัยเล็กๆที่ทำได้จริงเช่นเดินยืดเส้นตอนเช้าและก่อนนอนครั้งละไม่กี่นาทีดื่มน้ำให้เพียงพอและลดของหวานที่กินเพราะความเครียดใช้การหายใจลึกเป็นสะพานข้ามอารมณ์ฟุ้งซ่านก่อนนอนให้สวดบทสั้นๆในใจเพื่อขอบคุณร่างกายที่ทำงานให้ตลอดทั้งวันแล้วตั้งสัจจะว่าจะดูแลมันด้วยความอ่อนโยนพลังบุญแห่งความกตัญญูต่อร่างกายจะทำให้จิตสงบและนอนหลับง่ายขึ้นเมื่อหลับได้ดีการตัดสินใจทั้งเรื่องงานและความรักจะคมชัดขึ้นเอง ช่วงต้นเดือนให้ชำระของเก่าเคลียร์เอกสารที่ค้างลบข้อความที่ไม่จำเป็นและจัดกระเป๋าเงินให้สะอาดการเริ่มต้นบนพื้นที่ว่างช่วยให้พลังใหม่เข้ามาเร็วกลางเดือนให้เน้นการสร้างเครือข่ายคุยกับผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุนและเพื่อนร่วมงานที่เห็นคุณค่ากันและกันใช้ถ้อยคำที่สั้นกระชับจริงใจปลายเดือนให้เก็บเกี่ยวด้วยการประกาศผลงานและแสดงความขอบคุณแก่ทีมคู่ค้าและครอบครัวการ ใส่ใจทุกช่วงจังหวะเช่นนี้คือพิธีกรรมที่ทรงพลังที่สุดของเดือน
พิธีเสริมกำลังใจในยามเช้ามีประโยชน์มากวางแก้วใส่น้ำสะอาดหนึ่งแก้วบนโต๊ะหายใจเข้าลึกแล้วพูดกับน้ำในใจว่าขอให้วันนี้ฉันพูดดีคิดดีทำดีเพื่อประโยชน์ของทุกคนจากนั้นค่อยจิบช้าๆให้รู้สึกถึงความสดใสที่ไหลเข้าสู่ร่างกายถ้ามีเวลาก่อนออกจากบ้านให้ยืนรับแสงแดดอ่อนสักครู่หลับตา และนึกภาพแสงสีทองห่อหุ้มทั้งตัวแล้วกล่าวในใจว่าฉันพร้อมจะเป็นแสงเล็กๆให้โลกในวันนี้แค่เท่านี้ความมั่นใจตามธรรมชาติของลัคนาสิงห์ก็จะกลับมาอย่างหนักแน่นการตั้งขอบเขตอ่อนโยนเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับบางครั้งความเมตตาของคุณทำให้เผลอรับภาระเกินกำลังเดือนนี้เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือให้ฟังอย่างตั้งใจแล้วตอบด้วยความจริงใจว่าคุณช่วยอะไรได้ และช่วยได้แค่ไหนการซื่อสัตย์กับข้อจำกัดของตัวเองคือการดูแลทั้งตัวคุณและความสัมพันธ์การปฏิเสธอย่างสุภาพด้วยเหตุผลที่ชัดเจนจะทำให้คำว่าใช่ในครั้งต่อไปมี พลังและก่อเกิดผลจริง
ของมงคลที่เหมาะในเดือนนี้คือดอกไม้สีเหลืองทองเช่นดาวเรืองหรือกุหลาบสีส้มอ่อนผลไม้สีเหลืองสดใสอย่างส้มกล้วยหรือสับปะรดมีกำไลหรือเครื่องประดับโทนอำพันควัดใสหรือ tiger eye ในชิ้นเล็กที่สวมสบายเพื่อเตือนให้ใจกลับสู่ความกล้าหาญและเมตตาไม่จำเป็นต้องราคาแพงขอเพียงสะอาดและถูกใจเมื่อจับต้องแล้วใจสงบถือว่าเหมาะที่สุด คำยืนยันใจสำหรับเดือนนี้ให้พูดเบาๆกับตนเองทุกเช้าก่อนออกประตูว่าฉันคือแสงอุ่นที่มั่นคงฉันทำสิ่งที่สำคัญด้วยความรักและความรับผิดชอบฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่นฉันปล่อยให้พลังดีไหลเข้ามาและไหลต่อไปสู่คนรอบข้างเมื่อย้ำซ้ำอย่างสม่ำเสมอคำเหล่านี้จะกลายเป็นโครงสร้างพลังงานใหม่ที่ประคองคุณในวันที่มีเรื่องท้าทายและผลักคุณไปข้าง หน้าในวันที่มีโอกาส เมื่อเดินผ่านทั้งเดือนกันยายนด้วยสติและพิธีเล็กๆที่ทำได้จริงดวงของคนลัคนาราศีสิงห์จะค่อยๆสว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติงานจะราบรื่นเพราะคำพูดที่อ่อนโยนและจริงใจเงินจะคล่องขึ้นเพราะวินัยและการรู้คุณค่าความรักจะอบอุ่นเพราะการฟังและการให้พื้นที่สุขภาพจะสดใสเพราะการพักผ่อนและการหายใจที่ถูกลืมมานานเมื่อแสงในใจคุณตั้งมั่นโลกภายนอกก็จะค่อยๆเรียงตัวตามและสิ่งที่คุณปรารถนาจะเริ่มปรากฏในรูปแบบที่จับต้องได้มากขึ้นทีละน้อยอย่างงดงาม ขอให้พรแห่งความมั่งคั่งสมบูรณ์เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เดือนนี้ขอให้ดวงชะตาของท่านส่องประกายด้วยพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองการงานที่ลงแรงทำมานานขอให้เริ่มออกดอกออกผลเป็นรายได้และผลตอบแทนที่สมกับความเหน็ดเหนื่อยทุกความตั้งใจที่เคยลงมือทำขอให้กลายเป็นประตูเปิดกว้างให้ท่าน ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่มั่นคงขอให้มีงานใหญ่งานสำคัญหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาและทุกงานที่ทำขอให้เสร็จสิ้นด้วยความราบรื่นและได้รับการยกย่องจากผู้ใหญ่และผู้ร่วมงาน
ขอให้ด้านการเงินของท่านมั่งคั่งคล่องมือเงินทองไหลมาเทมารายได้เพิ่มขึ้นจากทั้งงานหลักและงานเสริมที่ไม่คาดคิดขอให้โชคลาภวิ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องเงินที่ค้างคาจะถูกปลดปล่อยเงินที่ลงทุนลงแรงไปจะได้กลับคืนมาเป็นกองใหญ่ทุกช่องทางการเงินขอให้เปิดกว้างและพาให้ท่านก้าวเข้าสู่ความเป็นเศรษฐีโดยแท้จริงในเดือนนี้ขอให้เงินที่ได้มามีแต่เงินบริสุทธิ์เงินจากการทำงานสุจริตเงินจากความสามารถและแรงกายแรงใจของท่านขอให้เงินทองที่ได้มาไม่รั่วไหลไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยแต่กลับถูกจัดสรรอย่างมีปัญญาเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวและกลายเป็นรากฐานของความร่ำรวย ในเส้นทางความสำเร็จขอให้ท่านมีมิตรแท้และผู้ใหญ่ใจดีคอยอุปถัมภ์ให้คำปรึกษา และเปิดโอกาสให้ก้าวหน้าขอให้ทุกคำพูดที่ท่านเปล่งออกมาเป็นคำที่มีพลังมีเสน่ห์ และนำพาโอกาสดีๆเข้ามาไม่หยุดขอให้ความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในใจท่านกลายเป็นผลงานที่โดดเด่นจนคนรอบตัวต้องยอมรับความกล้าความมั่นใจ และความมุ่งมั่นขอให้ฉายแสงออกมาเหมือนดวงตะวันจนใครเห็นก็อยากเข้ามาร่วมทางด้วย ขอให้ในเดือนนี้ท่านไม่เพียงแต่ร่ำรวยเงินทองแต่ยังร่ำรวยความสุขใจครอบครัวอบอุ่นความรักเต็มไปด้วยความเข้าใจ และกำลังใจที่เกื้อหนุนขอให้คนรักหรือคู่ครองเป็นเสมือนกำลังใจที่ดีคอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะยามสุขหรือยามเหนื่อยขอให้มิตรภาพดีๆโอบล้อมท่านและช่วยส่งแรงผลักดันให้ท่านเดินไปสู่เป้าหมายใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวความสุขและความมั่งคั่งจะไหลเวียนทั้งในรูปแบบทรัพย์สินเงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ในจิตใจ สุขภาพร่างกายและจิตใจขอให้แข็งแรงสดชื่นเหนื่อยน้อยลงมีกำลังใจทำสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ไม่มีโรคภัยหรือความเจ็บป่วยมารบกวนทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาขอให้ท่านรู้สึกสดใสพร้อมรับวันใหม่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขทุกค่ำคืนที่เข้านอนขอให้หลับสบายใจไร้กังวล และพร้อมรับพลังใหม่ในวันถัดไป